ทางที่เรามาตอนแรกนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะพอหายไปแล้วว่า
ไม่ใช่เข้าไปอีก
ไม่น่าจะใช่บ้านผีสิงนะพี่โฟกจะเข้าไปจริงๆหรอ
ใช่ครับ
ไม่กลัวกันหรอคะ
เหงาแล้ว
แม่อยู่นิ่งๆเอง
ที่ตรงนั้นมันจะติดไหม
แรงเบ้าแรงเบ้า
แรง
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับพี่โฟกและน้องแฝด
เย้ มามา อะไรอยู่กับแม่เราอ่ะ
ไหนพี่เฟียสใส่ wristband หรือยังโอ้โหของเฟียสเป็น wristband สีเขียวกับพอสนะครับ
แต่เฮียฟองเป็นสีม่วง
เป็นสีม่วงนะคะเป็นเด็กโตเล่นได้เยอะกว่าน้องนะครับพี่เฟียสครับพวกเราอ่ะกำลังจะเข้าไปใน Lost City นะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยคือเขาวงกตของโยโย่แลนด์นะครับ ไปพี่พอสเข้าไปข้างในกันเลยนะครับเดี๋ยวรอมาก่อนพอสจะหลงทางหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายแล้วเด็กๆไปเร็วมาก โอ้ยไปไหนกันแล้ววะเอ้า หายกันหมดเลย เฮ้ยพี่เฟียส งงไปหมดแล้วระวังหายนะ เอาพอสหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยหลงทางแล้วเรา เอาทำไมเหลือเฟียสแค่คนเดียวพอสหายไปไหนอะ เฟียสทำยังไงดีเอากลับมาทางเดิม พอสหายไปแล้วว่ะ มาทางนี้ดีกว่าเฟียส ยังไง พอสหายไปไหนอะ เอาไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ตามไม่ทันเลยอะ โอ้ยตามไม่ทันแล้ว โอ้โห เราเข้ามาข้างในนะคะเพื่อนๆเราเจอกองภูเขาอะไรเนี่ยซึ่งมันมีท่อเข้าไปข้างในด้วยนะไหนลองเข้าไปดูดิข้างในมีอะไรอ่ะ เอ้าตายแล้วทำไมพ่ออยู่ที่นั่นน่ะแม่อยู่นิ่งๆเอง โอ้อยู่ข้างบนก็มีท่อเหมือนกันพี่โฟเข้าไปในท่อแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาพี่เฟียสเรามาข้ามสะพานไม้ไผ่กันนะครับพี่เฟียสค่อยๆข้ามมานะระวังตกนะครับ โอ้โหมาแล้ว เฮ้ย โยกนิดนึงไหมโยกนิดนึงเปล่า มาเลยมาเลย โอ้โห เย้ พี่โฟครับบ้านหลังเนี้ยคือบ้านของใครเนี่ย
มันบ้านผีสิงครับ
เฮ้ยไม่น่าจะใช่บ้านผีสิงนะพี่โฟจะเข้าไปจริงๆหรอ
ใช่ครับ
ไม่กลัวกันหรอครับ
เหงาแล้ว
น่ากลัวหรือเปล่านะ โอ้โหเข้ามาข้างในเราเจอบันไดด้วยค่ะเพื่อนๆไป สู้กันเลยนะพี่เฟียสขึ้นไปกับเฮียโฟกเลยนะครับ นี่มันเขาวงกตนะครับ โห เข้ามาแล้วนะครับ มีสะพานด้วยอะตรงนั้นน่ะ ต้องขึ้นบันไดไปอีกเหรอเนี่ย เอาตามเฟียสมาเลยตามเฟียสไป โอ้โหเฟียสรอมามาก่อน เพื่อนๆดูครับทางที่เรามาตอนแรกนะคะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นเขาวงกตเลยอะที่เราหลงทางครั้งแรกนะครับแล้วเราก็ขึ้นบ้านหลังนี้มานะครับแล้วข้ามสะพานมาตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับเราก็มาเจอหอคอยตรงนี้นะคะเพื่อนๆข้ามมาแล้ว เจอหอคอยอีกตรงนึงนะครับทุกคนตอนนี้ฝาแฝดกับพี่โฟกหายไปแล้วนะครับมาหาไม่เจอเลยอะเราต้องรีบข้ามสะพานไปหาเขาก่อน เมื่อกี้วิ่งไม่ทันดูเลยอะเอ้าพี่โฟกมาแล้วเหรอ อะไรเนี่ยสรุปข้างล่างมีอะไรอะ
มีผีแม่นาคครับ
ไม่ใช่หรอกมั้งจะมีผีไม่น่าได้ยังไง โอ้โหเด็กๆสนุกสนานใหญ่เลยอะ ไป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  ตอนนี้เราอยู่บนเถาวัลย์นะครับหรือแหอวนนี่เองนะครับเป็นที่ตกปลานะคะเพื่อนๆ <laughs> กระโดดได้เลยนะ จำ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 
ครับ เราจะยกแบบนี้ไหม
พี่พอที่เฟียสเดี๋ยวเราจะเล่นล่องแก่งกันเหมือนพี่เขานะครับ
มาครับเข้าไปตรงนั้นมันจะใช้แรงไหมที่ตรงนั้นมันจะติดไหม มันจะติดไหมตรงนั้น
ล่องแก่งสบายสบายพี่พอพี่เฟียสสนุกมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปป่าอเมซอนกันนะครับ
มันไม่อยากจะ
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องเขาไปแล้วเห็นไหมเอาไปจับมือน้องเขาทำไม ไปพี่พอพี่เฟียสลงเรือเลยนะคะ นี่พอลงไปแล้วต่อไปเฟียส
ยังไม่อยู่นะ
บอกกันด้วยห้ามยืนนะครับ
ไม่อยู่นะคะไม่เอามือจับขอบนะคะ
โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นไงสนุกไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ อีกรอบนึง
Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou.
เป็นไง สนุกไหมอ่ะ
แม่ว่า
แรงเบ้าแรงเบ้า
แรง
แรงจริงเหรอไม่เห็นแรงเลย เบาๆเองครับ โอ้โห จับมือพี่เขาเลยไหมอ่ะ
เขาบอกว่าให้จับ
หมดรอบแล้วนะครับ ลงจากเรือได้เลย มา
มาเขาบอกว่าให้จับมือด้วย
แล้วเขาจะให้ใช้แฮนด์อย่างนี้เหรอ
ต่อไปพวกเราจะไปเล่นพรมวิเศษกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้พี่โฟกขึ้นไปแล้วนะครับ มันน่ากลัวมากเลยครับข้างบนมันเหมือนจะไม่น่ากลัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันน่ากลัวมาก เวลามันลงมามันแบบว่า เหมือนเราจะตกจากที่สูงไงไม่รู้ว่าเฮ้ยหมาม่ากรี๊ดตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ พอเล่นเสร็จหมาม่าก็ชวนพี่โฟกนะคะว่าพี่โฟกเรามาซ้ำกันอีกรอบนึงไหมพี่โฟกส่ายหน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันน่ากลัวมากเลยครับหมาม่าแต่ถึงอย่างไร วันนี้ที่พวกเรามาเล่นสวนสนุกโยโย่แลนด์พวกเราพี่โฟกและน้องแฝดสนุกมากๆเลยนะครับ ไว้วันหลังพวกเราจะมาเล่นกันใหม่นะบ๊ายบาย